และขณะนี้นะครับได้มาถึงวัดพระธาตุดอยกองมูแล้วนะฮะ โอ้ต้องบอกว่าพระเจดีย์นะฮะสวยงามมากๆนะครับ ขาวสะอาด
E V Bike Society สังคมเพื่อนร่วมใจ ติดตามเส้นทางไปถึงไหนไปกัน มีเพื่อน มีมิตรที่หัวใจเดียวกัน เดินทางไปด้วยกัน ไม่เคยไกลกันเลย แอดมิน Gapky คอยแนะนำทาง แอดมินไกดีให้ความเห็นตรงไปตรงมา แอดมินน็อตตี้มีสวิตชิ่งไว้
โอ้วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าพระเจดีย์เนี่ยสวยงามมากๆนะฮะก็โอ้สาธุกับคนที่ สร้างขึ้นด้วยนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาดูดูดูนี่นะ ก็คือ เมืองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะนี่ เป็นเมืองที่สำหรับผมนะ สวยงามมากเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าแบบมัน มีต้นไม้อะนะคือเราเสพธรรมชาตินะนะนะรวมถึงตรงนั้นนะฮะเพื่อนๆ เป็นบอกว่าก็คือปางอุ๋งที่เราจะไป สูงขนาดนั้นเลยเหรอฮะเห็นแล้วเหมือนท้อใจอะ <laughs> ทริปนี้นะครับบอกเลยไม่สุดเราไม่ไปนะ สี่พัน โค้งเหรอ ตอนนี้น่าจะเลยแล้วนะครับ เกือบแล้วนะครับ เพราะเรามาจากแม่สอดเกือบ <laughs> แม่สอด แม่ละมาด เลือดตอ แม่ตื่น อมก๋อย ฮอด แม่เสลียง โอ้โห เดี๋ยวไปลงปลายนั่นนะครับ น่าจะจบนู่นนะฮะ หกเจ็ดพันโค้งครับ แต่ก่อนอื่นจะไปตรงนู้นได้นะครับ เราต้องไป พี เอ ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกัน เรามาถึง พี เอ แล้วนะครับ เฟรมก็ยังคงชาร์จอยู่นะฮะ
เพราะว่าเราปฏิบัติตามกฎนะครับผม
นี่ อ่า
ถ้าหากว่าเรามาจอดแล้วเราไม่ได้ชาร์จ มันก็คือ
ดราม่านะฮะ
ดราม่า <laughs> นะฮะถึงแบตเราจะใกล้เต็มชาร์จช้ายังไงเราก็เสียบไว้ก่อน
ของเรานะครับก็ชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ คาดว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าปังอุ๋งไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ โลนะฮะ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ปางอุ๋งนะครับ อีก สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ไปกัน